เกินไป
เล่นใหญ่นะเราเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำชาไทยทำเอง
ใครทำอ่ะจูเนียร์
หนูใช่ครับ
อ๋อวันนี้อากาศมันร้อนนะเนาะ
ใช่
ร้อนมากอ่ะ
ร้อน
อะไรติดปากอ่ะ
<laughs>
แอบโซยอะไรมาอีกแล้วเนี่ย อะไรอ่ะสีเหลืองๆอ่ะ
ไม่เอซอยไม่ใช่
อะไรสีเหลืองๆอ่ะ กรรไกรอ่ะ ไหนขอดูหน่อยมีป้ายด้วยมีป้ายด้วยเขียนชื่อไว้ด้วยแล้วกรรไกรนี่กลัวหายอ่ะ เขียนว่ายังไงอ่ะ จูด้า <laughs> เดี๋ยวเราขั้นตอนแรกเราจะทำยังไงก่อนอ่ะ
ตัดนมไม่ใช่เปิดไอ้นี่ออกก่อน
ไอ้ไหนอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่ให้ดู
เปิดออกมาครับพรามพราม
ของชาไทย
ผงชาไทยนะครับคน
สามอันด้วยกัน นี่หนึ่งถ้วย
เดี๋ยวเราก็จะใส่ทีละ1ซองนะครับทุกคน
หนึ่งซอง พูดผิดลืม
ขั้นตอนแรกตัดนมก่อน ตัดดีๆนะตัดดีๆนะ นี่มันนมโรงเรียนนี่ ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ซะด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวในจูเนียร์เขาชอบกินนมโรงเรียนนะเนี่ย หนีบนิ้วตัวเองเหรอ เอาแล้วครับทุกคน จูเนียร์เขาตัดนะครับน่าจะครึ่งวันนะครับในการตัดนมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย 3 ขีดพอนะ ตรงนี้เราต้องใส่เยอะหรือเปล่าใส่ประมาณไหนอะ
106
106
ใช่
อะไรคือ106
มิลลิลิตร
อ๋อ
ความสูง
160 มิลลิลิตรตรงนี้นะครับทุกคน
นี่
นี่ น้องจูเนียร์เขาบอกว่าต้องใส่เนี่ยนมประมาณนี้
ไม่ต้องมากเท่าไหร่ไม่ต้องมากโอ้ย
160 มิลลิลิตร
เกินไป
เล่นใหญ่นะเราเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้เหนื่อยไหม บีบมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ร้อนอากาศวันนี้ร้อน
อากาศวันนี้ร้อนก็เลยต้องหาอะไรเย็นกินหน่อยเนาะ
ใช่ เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดกลางทางก่อนไม่ได้นะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใกล้แล้ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับบิงโก
ยังบิงโก
พอดีเลย
แอบแซ่บ
โอ้ยแอบแซ่บอีกแล้วจูเนียร์เนี่ย ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ ทำการตัดชาไทย1ซองนะครับ
สองแรกสิ
เขาใส่แค่ซองเดียวเองไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้นะครับชาไทยเราตัดแล้วเราก็ใส่เข้าไป1 ซอง
เดี๋ยวก่อน มัน อุ้ย ยังเจียวเลย ว้าว
ไหนไหนขอดูหน่อยครับ
ยัง
เฮ้ยชาไทยหรือไมโลเนี่ย
<laughs> หรือว่าโอวัลตินนะฮะ
ขออยากกินขนม
มีอะไรข้างในไหมเดี๋ยวจะเอาออกมาแล้วกินน้ำอร่อยจะหลายได้
อะไร อะไรจะไปอยู่ข้างในซองชาไทยล่ะ ต่อไปแล้วก็ปิดฝาปิดให้แน่นนะ
ปิดฝาแล้วก็เขย่า
ปิดให้แน่นๆเลยนะ
อี อี อี
โอเคปิดให้แน่นๆ
แล้ว
โอเค เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็ เขย่านะครับทุกคนเขย่าไปประมาณสัก3 ชั่วโมงนะ
5 ชั่วโมง
เอาเลยเขย่าเลย
ไอ้นี่4 ชั่วโมง
จูเนียร์เป็นไรเหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะ ชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า เป็นไงไหมรสชาติเป็นไงบ้าง
อุ้ย หวาน
เอ้าไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องใส่น้ำแข็งกันนะ
โอเค อุ้ย มีอะไรอ่ะ
ดื
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรมือปริศนาเหรอ
้มดืม
มือปริศนา
จูเนียร์มีมือปริศนาพาน้ำแข็งมาด้วย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำแข็งลงไปที่ชาไทยใช่ไหม
ใช่
เอาเลย
ว้ายคน
เฮ้ย
ละอัน
อะไรเนี่ย อันนั้นมันฝานั่นน่ะ นี่ครับทุกคน
โอ้ ได้แล้ว เรียบร้อยต่อไปก็ อร่อย
เดี๋ยวต่อไปก็จะปิดฝา ปิดฝาแล้วก็เขย่านิดนึงอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไม่ได้กินแล้ว
อุ้ย เกือบกินแล้ว
เกือบไม่ได้กินแล้ว
ทำ
เดี๋ยวก็เขย่าอีกนิดหน่อย
อุ้ยกรอบมากเลยเสียง เหมือนคนกำลังทำอะไรไม่รู้อะ
กรอบอะกรอบมันเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบอะ
เช็คไง
เช็ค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  มองอะไรอีกแล้วเนี่ย
มองต้นไม้
โอ้ย
ไอ้มองกล้องไง อุ้ยกรอบมาก
อุ้ย ดีดครั้งเดียว หายไปเลยฝา
ไม่เป็นไรกิน
วิชาอะไรเมื่อกี้นี้
ดีตัว
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
คน
เค็มไหม เค็มนัวไม่เค็มโดด
ใช่
นี่มันน้ำปลาอะไรเนี่ย เย้ยจูเนียร์มีหนวด
เลยอ่ะ
หนวดสีส้มด้วยวีนี่
ต้องลองไปทำกินด้วยนะครับ Enjoy
เย็นชื่นใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดื่มต่อ